ไปตรวจสอบแล้วไม่พบรถคู่กรณี คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของพอเหยียบเสร็จปุ๊บก็หนีไป
ไปเลย
ครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อนะครับคุณผู้ชมพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นช่วงหน้า เป็นภาพของพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มลงมา แล้วเครนยักษ์ฮะล้มลงมาทับคนงานที่เข้าไปหลบฝนอยู่ในรถโอ้โหเหตุการณ์นี้เศร้าใจจริงๆครับ
ถูกทุกข้อคุ้มทุกเทอมที่บิ๊กซีชุดนักเรียนหลากแบรนด์ลดสูงสุด 20% รองเท้านักเรียนทุกระดับชั้น ราคาเริ่มต้น 179 บาท สมาชิกบิ๊กพอยต์ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที 200 บาท ถึง 6 พฤษภาคมนี้ช็อปรับเปิดเทอมที่บิ๊กซี
ว้าว น้ำมะขามไอวี่ อร่อย สดชื่นเต็มๆด้วยมะขามแท้จากธรรมชาติ ต้องลอง และมีน้ำบ๊วยด้วยนะไอวี
หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยกำจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้น หอมหรูได้นาน 4 สัปดาห์ ใหม่ Riz Excel Signature Peony Love
เลือกแอร์ให้สุดที่รัก เลือกที่ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสในอากาศ Air Higher UV Cool Series
ฟันโอลาวา ระเบิดความฟินกับคุกกี้ไส้ช็อกลาวา เยิ้มเต็มคำลองเลย
รู้ไหม สิ่งล้ำค่ารวมอยู่ที่นี่
ในถ้ำธรรมชาติของสกอต รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ 100%มีกรดอะมิโน 18 ชนิด
วินเลือกสกอตรังนกแท้รอยัลโกลจากถ้ำธรรมชาติเท่านั้น ดื่มเลย
ใหม่ไฮยีน Forever Young ค้นพบความหอมพิเศษ สดใสกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี Forever Young Boost เพิ่มความหอม ยาวนาน สนุกสดใสได้ทั้งวัน ใหม่ไฮยีน Forever Young
อร่อยคุ้มได้ทุกวันกับชุดสุดคุ้ม 99 บาท ทั้งเบอร์เกอร์ ไก่ทอดแม็ก และใหม่ข้าวไก่ทอดแม็กซอสกะเพราถึง 31 ธันวาคมนี้ที่แมคโดนัลล์
ชมเสริมโภชนาการที่ดีให้เขา ชมเลือกเอนฟาสูตรที่ใช่เสริมให้เขา เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกัน ใหม่ e n f a Grow A Plus My Grow C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจ เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
เลือกแอร์ให้สุดที่รัก เลือกที่ล้างตัวเองได้ สบาย Air Higher UV Cool Series
งานก็อยากทำ ชีวิตก็อยากใช้ โฟกัส และดื่มสกอตซุปไก่ ที่มีไทโลซีน มุ่งมั่นโฟกัส แล้วทำทุกเรื่องให้ดี สกอตซุปไก่ ดื่มเลย
ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาว ดูขาวขึ้นถึง 5 ระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้ Vanish Crystal White คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
สูตรใหม่ Super Espresso 3 in 1 เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20%เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
อร่อยคุ้มได้ทุกวันกับชุดสุดคุ้ม 99 บาท ทั้งเบอร์เกอร์ ไก่ทอดแม็ก และใหม่ข้าวไก่ทอดแม็กซอสกะเพราถึง 31 ธันวาคมนี้ที่แมคโดนัลล์
อยากผิวดูใสเห็นผลจริง ลองวาสลีนกลูต้าไฮยาผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน boost ผิวดูใสเหนือกว่าวิตามินซี10 เท่า ผิวดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน ผิวดูใสออร่า ต้องวาสลีนกลูต้าท้าลอง
ที่แลบของแบรนด์เราค้นคว้าและวิจัยอย่างเต็มที่ และมั่นใจว่ามีคาโนซีนอยู่ในแบรนด์ทุกขวด สิ่งดีๆ ดื่มได้ทุกวัน แบรนด์มีคาโนซีน
6:40 นาทีกลับมาช่วงนี้ดูเรื่องน่าสลดใจแล้วก็เศร้าใจอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชมพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของบึงกาฬมันพัดกระหน่ำรุนแรงจนทำให้บริเวณแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับซึ่งเขามีเครนยักษ์เนี่ยติดตั้งเอาไว้เพื่อจะใช้ทำงานเวลาก่อสร้างช่วงที่เกิดพายุฝนฮะมีคนงานเข้าไปหลบอยู่ในรถเก๋งเนี่ยทั้งหมด3คนด้วยกันนะครับปรากฏว่า พายุที่มันพัดกระหน่ำรุนแรงเนี่ยทำเอาเครนยักษ์ค่อยๆล้มลงมาแล้วไปทับรถเก๋งที่คนงานเนี่ยเข้าไปหลบอยู่เสียชีวิตทั้งหมดเลยครับ แรงเนี่ยที่มันรุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลยตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่าตะโกนไปสุดเสียงแล้วตัวเนี่ยสั่นไปหมดเลยนะแล้วทันทีที่เครนมันล้มทับรถตอนนั้นรู้ทันทีว่าคนในรถอาจจะไม่รอดแล้วสุดท้ายพอเหตุการณ์สงบลงไปตรวจสอบดู3คนงานที่เข้าไปหลบในรถเก๋งคันนั้นก็เสียชีวิตพร้อมกันอยู่ภายในรถหมดเลยครับ
ค่ะ เศร้าเลยนะคะนี่ไงถึงได้บอกว่าตอนร้อนเนี่ยมันก็ร้อนร้อน
ค่ะ
บทจะมีลมมีฝนก็มาซะแรงเลยคุณผู้ชมอย่างในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นค่ะก็มีลมฝนที่มาอย่างแรงจนกระทั่งมีคนเสียชีวิตเหมือนกันค่ะ โอ้โห
อืม
นี่คือร่างของคุณสุภาวรินยาศรีอายุ 59 ปีนะคะ ซึ่งเธอนั้นเป็นชาวปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ว่ามาอยู่ที่โกดังแห่งนี้ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าลมพายุที่มันพัดมาอย่างแรง เสาโกดังเนี่ยล้มมาทับเธอจนเสียชีวิตเลย เจ้าขายไม่ได้แล้ว
ไม่เหลือเลย
เออ
ทอดลูกชิ้นเอาไว้ไม่เหลือเลยค่ะ
เออบทจะมาก็มาทีเป็นพายุมืดฟ้ามัวดินเลย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจากพายุไปดูในน้ำกันหน่อยปกติเวลาวันหยุดเนี่ยเราจะเตือนผู้ปกครองเรื่องของเด็กๆลงเล่นน้ำเพราะว่าห่วงว่าจะจมเอาแต่ว่าครั้งนี้เป็นผู้ใหญ่ค่ะเป็นชาวเมียนมาเขาลงน้ำไปเนี่ยตั้งใจจะงมหาหอยเพื่อเอาไปขายแต่จู่ๆชาวบ้านไปพบเป็นศพอยู่ในน้ำค่ะ
จริง
เป็นสภาพศพที่ทางเจ้า หน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาช่วยกันนำร่างของในใส่นะคะอายุ
อืม
45 ปีสัญชาติเมียนมาขึ้นมาจากน้ำพบว่า
เดินออกไปด้านนอกเลยเนาะ
ใช่
แล้วลองนึกภาพบนท้องถนนนะคุณผู้ชมคอนกรีตร้อนๆน่ะพี่คิงเห็นใจมากพี่วินคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์ส่งเอกสารหรืออะไรก็ตามที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มันต้องรับแดดเต็มๆอ่ะเห็นใจแล้วก็เข้าใจนะคะแต่ว่าครั้งนี้พฤติกรรมของคนที่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วร้อนจะทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกค่ะอากาศร้อนเพราะว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์น่ะมันใช่แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไปขโมยรถใหญ่ของคนอื่นเพราะอ้างว่าอากาศมันร้อนนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกขโมยนะไม่ได้เรียกว่าขอยืมนะคะ
ค่ะอากาศร้อนๆแบบนี้หัวอย่าร้อนตามนะคุณผู้ชม
เออ ครับ
มาดูเรื่องว่าวุ่นๆของวัยรุ่นหัวร้อนกันหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอกันหลังจากนั้นตะโกนให้กล้วยเขานัดเจอกันอีกทีหนึ่งหน้าซุ้มประตูวัด
ครับ
ไปที่วัดแล้วไม่ใช่ว่าจะใจเย็นลงลากมีดลากปืนมายิงกันแบบนี้เลยค่ะ